คุณผู้ชมฮะเรื่องของมลพิษทางอากาศหมอกควันในภาคเหนือเรื่องของการลักลอบทั้งเผาป่าทั้งเผาไร่เนี่ยมันส่งผลนะคุณอย่างที่คุณรายงานตั้งแต่ช่วงต้นรายการว่าเชียงใหม่ในเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ อุ๊ย ไปแบบสี่ร้อย
ครับ
จะ ห้าร้อย อยู่แล้วอะค่ะตอนตีห้า
เออค่าของพี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะเกือบจะแตะห้าร้อยในหลายพื้นที่หลายตำบลหลายอำเภอทีนี้อาจารย์สุภาพ
ค่ะ
คลี่ขจายจะมาพูดถึงเรื่องนี้ในภาพใหญ่ด้วย
ค่ะ
ภาพของข้อกฎหมายและพรบด้วยนะฮะติดตามจากอาจารย์สุภาพเลยครับสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้อีกทีเพราะว่าแฟนๆที่ อยู่ภาคเหนือเขาปรับทุกข์หารือมาว่า สุดท้ายขึ้นมา มันแค่ไม่ได้จริงๆหรือมันทำอะไรไม่ได้จริงๆหรือแล้วจะอยู่กับปัญหาอย่างนี้ มันหนักเข้าทุกปี ปีนี้เนี่ยเราเห็นหัวข่าวว่าเชียงใหม่พุ่งอันดับหนึ่งของโลก เมืองปาย พี เอ็ม สองจุดห้า ทะลุห้าร้อยดูสิครับ แล้วถ้าลองตรวจสอบดู ล่าสุดการวัดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในจังหวัดเชียงใหม่ วัดกันตอนตีห้ากว่าที่ผ่านมานี่แหละ พบว่าที่ตำบลสันทรายอำเภอพร้าว สี่ร้อยหกสิบสอง นะครับ ที่ตำบลปิงโค้งเชียงดาว สี่ร้อยหนึ่ง ที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ สามร้อยยี่สิบ ที่บ้านหนองบัวอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ สามร้อยสิบแปด แล้วก็ดูการตรวจหาจุดความร้อนด้วยดาวเทียมควบคู่กันไปด้วย ท่านจะได้เห็นภาพว่า มันเกิดจุดความร้อนขึ้นรวมทั้งหมด หกร้อยเก้า จุด มากที่สุดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ท่านเห็นเขาเรียกว่าฮอตสปอต สีแดงๆอยู่ขวามือนะฮะ อันนี้ หลายจังหวัดภาคเหนือตอนนี้เท่ากับถูกปกคลุมด้วยควัน ที่หนาทึบมาก เรื่องผลต่อสุขภาพ ไม่ต้องพูดเพราะว่าในรอบ สองสาม ปีที่ผ่านมาหมอเขาออกมาให้ความรู้ชัดเจนมากว่ามันมีผลต่อสุขภาพในระยะยาว แต่เนื่องจากว่าเราอยู่กับเรื่องพวกนี้ซะจนเคยชิน เราก็ไม่ได้เห็นผลต่างในทันทีแต่ว่าในทางยาว ถ้าเป็นอยู่อย่างนี้ปอดของเรา จะมีปัญหามาก มันเล็กนิดเดียวไอ้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันจะไหลและก็ปนกันอยู่ในสายเลือดสารพัดสารพันที่จะเป็นปัญหาสุขภาพตามมาอันนี้เข้าใจตรงกัน เข้าใจตรงกันว่ามีปัญหามากแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราอยู่กันแบบเคยชิน เราก็คิดว่ามันก็ไม่มีอะไรมาก ทีนี้ ย้อนกลับไปดู เรื่องต้นตอของปัญหานี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะว่า รู้กันมาตั้งนานแล้วมันเกิดจากการเผาป่า ทั้งเผาป่าภายในประเทศที่เรากำลังจะออกมาตรการห้ามกันอยู่เนี่ย ที่สำคัญคือการเผาป่าจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเราไปพูดไปคุยกับเขานั้นได้แต่ว่าในทางปฏิบัติ เขาก็แก้ไขอะไรไม่ได้เพราะว่าเพื่อนบ้านใกล้ๆประเทศเราก็เป็นพวกชนเผ่า เขาก็มีวิถีชีวิตของเขาในการเผาไร่เผาป่าเขาอยู่กับวิถีของเขาอย่างนั้น ยิ่งในช่วงนี้ แรงลมจากภาคตะวันตก ภาคตะวันออกมันพัดพากลุ่มควันเข้ามาเป็นพิเศษ เราก็ทำอะไรไม่ได้สภาพฝาชีครอบ สภาพฝาชีครอบ มันเกิดขึ้น ในลักษณะของดินฟ้าอากาศ อันนี้เป็นปัญหาที่เรารู้กันมาตั้งนานแล้วเราก็แก้อะไรไม่ได้ เราไม่รู้จะทำยังไงมันเป็นปัญหาใหญ่เกินไปทีนี้มาดูที่แม่ฮ่องสอน ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ย มีรายงานว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกำลังเร่งดำเนินการตั้งเขาเรียกว่าห้องปลอดฝุ่น Safety Zone เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าใช้บริการได้ทุกแห่ง และจะขยายผลขอความร่วมมือผู้ประกอบการในพื้นที่ ก็เป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุ ความช่วยเหลือจากกองทัพ ก็เราได้เห็นเป็นระยะระยะ ล่าสุด กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้า เขาร่วมกับกองทัพอากาศ จัดอากาศยานไร้คนขับ ไปร่วมปฏิบัติการภารกิจสำรวจจุดความร้อนจากการเผาไหม้ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็บินลาดตระเวนตรวจสอบการลักลอบเผาป่า สนับสนุนกิจการแก้ปัญหาหมอกควันไฟป่า อันนี้ก็ก็ทำกันเป็นระยะระยะซึ่ง ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเหมือนกัน แล้วก็แก้ได้น้อยมาก แต่ว่าเขาก็มีความพยายาม เหลืออย่างเดียวเท่านั้นน่ะ เรามีความหวังกับรอฤดูการเปลี่ยนแปลง สุดท้ายขึ้นมาเนี่ยพอฤดูกาลมันเปลี่ยนแปลงลมก็หอบฝุ่นไปจางลง แล้วก็รอวันที่จะกลับมาหนาทึบใหม่ ก็จะวนกันอยู่อย่างนี้ แล้วจะทำยังไง รัฐบาลก็พยายามจะแก้ปัญหา บอกว่าปัญหานี้เป็น เป็นปัญหาของชาติ เออเป็นวาระที่จะเป็นปัญหาของชาติเป็นวาระแห่งชาติจะต้องร่วมมือรณรงค์ อะไรอะ บูรณาการกันแก้ไข มันก็ได้แค่นี้แหละครับ วันนี้ถามว่าเรามีความหวังน้อยๆอยู่กับเรื่องอะไร ผมอยากจะเรียนว่า เรากำลังมีกฎหมายขึ้นมาอีกฉบับหนึ่ง คือร่างบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด ร่างกฎหมายฉบับนี้เรียกว่าร่างกฎหมายสะอาดอากาศสะอาด ซึ่งเป็นร่างกฎหมายที่สภาหอการค้ากับภาคประชาชน เขาร่วมกันเข้าชื่อสนับสนุนเยอะเลยครับ แล้วเขาก็เสนอต่อประธานสภา เสนอต่อคุณชวนหลีกภัย อันนี้จะเป็นกฎหมายตัวใหม่นะครับ ตัวเก่านั้นมีกฎหมายกฎหมายจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมมีอยู่แล้ว แต่เป็นปัญหาเก่า แล้วก็ใช้ไม่ค่อยได้ผลเพราะว่าการบูรณาการเนี่ยยังขาดตกบกพร่อง การบังคับใช้กฎหมายไม่มีประสิทธิภาพ ฉะนั้นร่างกฎหมายตัวใหม่ ที่เรียกกันว่าพรบจัดการเพื่อความอากาศเพื่ออากาศสะอาดหรือเรียกกันสั้นๆว่ากฎหมาย ร่างกฎหมายอากาศสะอาดเนี่ย เขาได้ยื่นไปถึงมือคุณชวนหลีกภัยแล้ว คุณชวนเนี่ย ก็หมายก็รับปากว่า จะนำเข้าสู่สภา เพื่อออกมาเป็นกฎหมาย ตอนนี้สภาปิดอยู่ เขายื่นมาตั้งแต่ปีปลายปีหกสามแล้ว ตอนนี้สภาปิดอยู่สภาจะเปิดอีกทีหนึ่ง เดือนพฤษภาคมวันที่ยี่สิบสอง เขาจะเอากฎหมายฉบับนี้เข้า ลองดูเนื้อหาสาระสำคัญของร่างกฎหมายฉบับนี้สิครับเช่น การใช้สิทธิ์ทางศาลเพื่อคุ้มครองหรือป้องกันตนเองจากมลพิษทางอากาศย่อมได้รับการคุ้มครอง แล้วก็สามารถฟ้องร้องต่อบุคคลผู้ทำให้เกิดปัญหามลพิษทางอากาศได้ โดยมิชอบทางกฎหมายนี่ในในกฎหมายนะ หรือเช่นค่าปรับ ค่าปรับบทลงโทษสำหรับการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ในกฎหมายฉบับใหม่จะระวางโทษสูงขึ้นการเผาป่าการอะไรต่างๆเนี่ยโทษจะสูงขึ้น หรือเช่น มีบทบัญญัติว่าการบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดโดยจัดให้มีคณะกรรมการอากาศสะอาดระดับชาติ มีนายกเป็นประธาน มีคณะกรรมการอากาศสะอาดประจำจังหวัด เพื่อจะจัดทำแผนอากาศ สะอาดเพื่อจะร่วมกันทำแผนขจัดมลพิษ ทางอากาศ อันนี้เนี่ย เป็นความหวังว่า อย่างน้อยๆ <coughs> ขออภัยครับดีกว่าเราไม่มีอะไรหวังเลย ทุกวันนี้สิ้นหวัง คนภาคเหนือ เขาสิ้นหวังแต่ถ้ามีพรบฉบับนี้ออกมา เขาเชื่อกันว่า มันน่าจะทำอะไรได้ดีกว่าที่เป็นอยู่คืออย่างน้อยเนี่ย ดีกว่าทำอะไรไม่ได้ดีกว่าทำอะไรไม่ได้ฉะนั้นคอยตามดูว่าวันที่ยี่สิบสองพฤษภานี้ สภาจะเปิดสภาสมัยสามัญ เราก็คาดหวังว่าจะมีการบรรจุร่างพรบนี้ แล้วมีการรับหลักการรับหลักการแล้วเข้าสู่ชั้นกรรมาธิการจากชั้นกรรมาธิการผ่านออกมาก็มาเข้าสู่วาระสองวาระสามถ้าไม่มีใครขัดข้องทุกฝ่ายเห็นด้วย เพราะมันเป็นเรื่องจะต้องเห็นด้วยด้วยกันโหวตวาระสามลงในราชกิจจานุเบกษาประกาศเป็นกฎหมาย ก็แปลว่าเรามีความหวังกับพรบ อากาศสะอาด สุขภาพลมหายใจจากประชาชนรออยู่ฉะนั้นก็ขอฝากเรื่องนี้ว่านี่เป็นเรื่องที่เป็นประชาชนโดยเฉพาะประชาชนในภาคเหนือเขามีความหวังกับเรื่องนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะเพราะเราหายใจเอาทุกอนูของอากาศเนี่ยเข้าไปนะฮะถ้ามีกฎหมายสะอาดแบบนี้มีคณะกรรมการอากาศสะอาดแบบนี้เราก็ต้องช่วยกันด้วยนะนะฮะในฐานะประชาชนด้วยในการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ